สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่ เซลล์ฟอร์ดค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องหมวยจะพาไปรับชมนะคะ กับรุ่น Ford Ranger Sport นะคะ แต่งสไตล์ Raptor นะคะ บอกเลยค่ะว่าซื้อรถในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ได้สไตล์ Raptor คันละล้านกว่าบาทเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องหมวยจะพาไปชม รถกันนะคะว่าน้องหมวยแต่งหล่อจะทรงอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจฟอร์ดสามารถติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ หรือว่า add ไลน์ คิว อาร์ โค้ดด้านหน้านี้นะคะ มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิป น้องหมวยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวน้องหมวยพาไปชมคลิป พาไปชมรถรอบคันกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะอยู่กับ Ford Ranger Sport หก เอ ที นะคะ Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ กับราคาค่าตัวนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้จัดทรงแต่งหล่อนะคะ สังเกตว่ารถนะคะจะมีความดุดันมากๆค่ะนะคะ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ น้องหมวยมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ จากเดิมเป็นกระจังหน้า Ford นะคะอันนี้เราใส่ให้เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ตัวหนังสือใหญ่ๆแบบนี้พร้อมกับไฟสิว สาม จุดด้านหน้านะคะทำให้ตัวรถนะคะดู wide body มากยิ่งขึ้นนะคะ และเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ในส่วนของชุดกันชนล่างนะคะ เป็นชุดกันชนเป็นชุดกันชนนะคะ สไตล์ Raptor เลยนะคะ ทรงเดียวกับ Raptor เลยนะ ซื้อหลักแสนนะคะ แต่ได้ดีไซน์ของตัวหลักล้านเลยนะคะ อ่ะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ไฟ C Cam แอล อี ดี มีมาให้อยู่แล้ว พร้อมกับ Auto High Beam นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเดิมๆเลยค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อนะคะ ทรง Raptor แบบนี้ แล้วลูกค้าลองดูมุมกว้างนะคะสำหรับอ่าล้อยางแม็กนะที่เราใส่เข้าไปนะคะ พร้อมกับตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะ จะ เข้ากันพอดีเลยนะคะ ไม่ ล้นไม่ล้นซุ้มนะคะ ก็คือว่าใส่ไซส์นี้เนี่ยจะเป็นสมส่วนมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพา เดี๋ยวเราพาไปชมยางกันนะคะ ก่อนจะไปชมยางนี่ ลูกค้าดูสังเกตจากตัวถังด้านหน้า เห็นไหมคะว่ามีความ บึกบึน wide body มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเขามีการนี่ค่ะ ใส่ชุดครอบนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ เป็นชุดครอบนะคะ เขาจะครอบไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ นี่ครอบมายาวๆแบบนี้นะคะทำให้ตรงนี้มี ตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไรสกู๊ปนะคะ สกู๊ปด้านข้างให้ด้วยนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยด้านหน้าดูบึกบึนมากเขาจะครอบมาถึงตัวนี่เลยค่ะ ข้างบนแบบนี้เลยนะคะ เนียนมากๆนะคะ ถ้าไม่บอกคือไม่รู้เลยนะคะว่าตัวเนี้ย ใส่ครอบเพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าด้านหน้านะคะ จะดูใหญ่แล้วก็บึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ และแน่นอนค่ะคันนี้ดูสูงนะคะตัวนี้จะเป็นตัวยกสองนิ้วนะคะ ทำให้ตัวรถนะคะ สูงขึ้นนะคะแล้วก็ดูสไตล์อเมริกันมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมยางกันนะคะ ที่น้องหมวยเกริ่นไว้ว่า ยางไซส์นี้นะคะ เข้ากับตัวรถมากๆค่ะ เข้ากับชุดแต่งนี้มากๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ ลายเขากวางแบบนี้นะคะ ตัว Y แบบนี้นะคะ Y เล็กนะน้องหมวยเขาตั้งชื่อว่า Y เล็กนะ จะได้เข้าใจกันง่าย ๆนะคะ พร้อมกับนี่ค่ะ เป็นยางดีเซนตินะคะ ยางดีเซนติเป็นยางไทยนะคะ ก็ขับขี่ได้นุ่มนะคะ ไม่ไม่ไม่ดังนะคะคันนี้นะ ตัวล้อแม็กนะคะ จะอยู่ที่นี่เลย อ่าตัวยางขอโทษค่ะ ตัวยางนะคะ อยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ยางไซส์นี้นะคะ เป็นยางดีเซนตินะคะ ลายยางสวยด้วยนะคะ รีดน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็นุ่มเกาะติดหนึบถนนนะคะ แล้วก็ ไม่เสียงดังนะคะ ตัวนี้จะเก็บเสียงได้ดีกว่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือยางดีเซนตินะคะ พร้อมกับล้อแม็กลายนี้เลย นะคะ ในรุ่นสปอร์ตนะคะ เขาจะมาพร้อมกับดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ช่วงล่างจะเป็นโช้ค monotube แล้วนะคะ ก็ เป็นโช้คกระบอกใหญ่นะคะ เพิ่มความนุ่มเวลาขับขี่นะคะ ลดการกระแทกได้ดีกว่านะคะ มาดูกันค่ะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ฟิล์มกรองแสงนะคะ ติดให้เป็นเซรามิกอย่างดีนะคะ แล้วก็มือจับกับหูกระจกเขาเนี่ยจะเป็นแบบสีเทากระดำกระไฟแบบนี้เลยนะคะ ในรุ่นสปอร์ตเนาะ หูกระจกเขาก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรับพับ ไฟฟ้าจากประตูคนขับเลยควบคุมง่ายๆนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นวิสัยทัศน์ได้อย่างชัดเจนมากๆนี่ค่ะ เห็นไหม กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ มาต่อกันที่ด้านท้ายกระบะกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ติดเสริมหล่อให้ค่ะ ในส่วนของสติกเกอร์คำว่า Raptor แบบนี้เลยนะคะ ข้างท้ายกระบะนะคะ ก็ทำให้ตัวรถดูหล่อขึ้นด้วยนะคะ ด้วยสติกเกอร์ Raptor เนาะ แล้วก็ตัวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี แบบ half นะคะ แล้วก็รมดำมาแบบนี้นะคะ ติดเพิ่มเติมก็คือคิ้ว ครอบไฟท้ายนะคะทำให้ตัวไฟท้ายเนี่ยดูคมเข้มดูหล่อมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับฝาท้ายในรุ่น Ranger Sport จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ที่ติดเสริมเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบฝาท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบฝาท้ายแบบ FORD ตัวหนังสือสีดำนะคะ แล้วตัวชุดครอบเนี่ยจะเป็นชุดสีขาวเพื่อที่จะให้ตัดแล้วก็เข้ากับตัวรถคันสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็กล้องท้ายเนี่ยยังอยู่นะคะนี่กล้องท้ายยังอยู่นะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ ไม่ปดบังกล้องเลยนะคะสำหรับชุดแต่งรุ่นนี้นะคะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรถรอบคันกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ Ford Ranger Sport หก เอ ที นะคะ นี่สติกเกอร์ Raptor แบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ สามารถโทรหาน้องหมวยลี่ รับโปรโมชั่นกับหมวยได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจองและรับรถกับหมวยลี่ได้นะคะอ่าเดี๋ยวเราพาไปชมรถข้างในกัน นี่เป็นไงคะ ดูมุมกว้างๆคือหล่อมากนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในตัวรถกันค่ะ มาต่อกันที่ด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบ cruise control ด้วยนะคะ ในรุ่นของ Ranger Sport เป็นปุ่ม Push Start เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ สี่ ทิศทางนะคะ มีปุ่ม Cruise Control นะคะ อยู่ด้านซ้ายพวงมาลัยสั่งการใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนค่ะ ด้านขวาพวงมาลัยก็จะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะ และหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะคะ เป็นแสดงผลดิจิตอลนะคะ อ่ะมาดูกันที่ Sync โฟร์ เอ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นอ่าหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้จากอ่า ตัวนี้เลยนะคะ แบบไร้สายนะคะ ถัดลงมาจะเป็นแอร์นะคะ ควบคุมแอร์ แล้วก็จะมี Wireless Charger นะคะ สายชาร์จ Type C ยู เอส บี มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โหมดการขับขี่ในรุ่นของ Ranger Sport มีทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดมีมาให้เรียบร้อยนะคะ มีที่วางแก้วนะคะ แล้วก็กล่องอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็เบาะหนังนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำ ปักคำว่าสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เบาะหนังดำเป็นแบบปรับมืออยู่นะคะ นี่ค่ะ ภายในกว้างขวางแล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับกระจกมองหลังในรุ่นของ Ranger Sport จะเป็นแบบ ตัดแสงอัตโนมัติให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังกระจกจะมีช่อง ยู เอส บี เอาไว้ต่อกล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้าได้เลย ไม่ต้องโยงสายให้ยุ่งยากนะคะอำนวยความสะดวกสุดๆค่ะ ด้านขวาพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นปุ่มนะคะ ควบคุมหน้ากระจกด้านข้างนั่นเองนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าตรงนี้เลยนะคะ กระจกด้านข้างคู่หน้าจะเป็นอัตโนมัติคู่หน้านะคะ คู่หลังก็จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ มาต่อกันที่ ช่วงหลังกันบ้างนะคะ ช่วงหลังนี่ก็คือกว้างขวางมากค่ะ มีที่พักแขน มีที่วางแก้วให้นะคะโซนกลางนะ นี่ตรงนี้นะคะ จะใส่ถุงอยู่มันไม่เห็นเนาะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถส่งมอบนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในรุ่นของ Ranger Sport นะคะ เพดานจะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ Ford รุ่นไหน ก็สามารถติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลยนะคะ มาย้ำราคากันอีกรอบนึงค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Ford Ranger Sport นะคะ ราคาค่าตัวหนึ่งอ่าเก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันบาทนะคะณตอนนี้ก็ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด งวดนะคะ หรือว่าถ้าท่านไหนต้องการแต่งแบบเต็มแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อหาน้องหมวยได้เหมือนกันนะคะ เรามี ชุดแต่งให้เลือกหลากหลายแบบมากๆนะคะ สนใจโปรโมชั่นแบบไหนเอาเป็นว่าทักเข้ามาคุยกับน้องหมวยได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาเห็นนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยลี่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ